สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาร่วมยินดีกับน้องสาวนะคะ น้องแองจี้ค่ะ เข้าห้องหอนะคะ รู้สึกกูอยากกลับไปอยู่เคียงข้างเนี่ย มาใส่มาถ่ายคลิปเร็วๆ ไปผูกนะแม่แขนน่ะ
ผูก ผูก
จะวิ่งข้างข้างถ่ายวิดีโอนะคะ
เต้น เต้น เต้นค่ะ
อันนี้นะไข่ปลอมนะคะ เคยปลอมเลยค่ะ เคยปลอมเลย เอามาหน่อยแม่ผูกแขน
แต่ก้าวผู้ไทยถ้ามันเอาเรื่องผูกแขนน่ะไปแล้ว
โอ้ย ยัง
ยังกินนะ มาข่าวไปแล้ว
โอ้ย พี่เจ้าสาว พี่โฟกัสที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่นะ จะสิมาโฟกัสข่อยหยัง
เอา
บ่ได้ บ่ได้
เฮ้ย เขามักเงินใบซาว
นั่ง นั่ง เอาเงินใบซาว ไม่ใช่เงินนะ เอาเงินไปคุย มีแต่เงินไปคุยนะ เอาผูกนะแม่พี่น้อง ถ้าผูกนะ
หามุม หามุม หาหมอนมันแจ้ง
ไปกินข้าวกินน้ำมาใช้เลย นั่งไปโต๊ะกลางได้เลยเนาะ ไปเด้อ
เอาคนละถ้วยนี่แหละ
คนละถ้วย
คนละถ้วยนี่แหละ
เอา บ่มีหยัง ขวบ่มีผัวเพิ่นอยากว่า
เพิ่น
อยากพูดโต
เอาใส่นั่นนี่ ใส่นั่น
ยังเฮ้ย ใบซาวบ่เฮ้ย
เออ บัดนี้น้องสาวก็เป็นฝั่งเป็นฝาเลยนะคะ ให้สุขให้มัน ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงเฮงปังปัง ผัวเดียวเมียเดียวได้บัดนี้ ฮักแพงแบ่งปันกันได้นะคะ กันด้วยน้ำเนาะ หนักให้ซอยกันหาบ ยากให้ซอยกันดึง คือผึ้งคือมด เงินทองอันนี้ใส่บ่หมด
ไม่ได้แล้ว
มีลูกงามงดนะคือแก้วมณีเด้อลูกเด้อ
<laughs>
น้องเขยบัดนี้
น้องเขย น้องเขย ผูกเอาแน่ อย่าให้ไปได้บัดนี้นะ ผูกเมี้ยนได้บัดนี้
อยู่ได้บัดนี้นะ
เออ
เสื้อขาวได้บัดนี้นะ
โซ่แล้วบัดนี้
ให้แพง
เออ ฮักแพงกันได้บัดนี้
อยากลูกได้
อยู่กับโซ่เด้อบัดนี้เด้อ บ่ตามหมู่บ่
อยากลูกได้เลย
สิเว้ายังเว้าบ่เป็นค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นมันดีหั่นแหละ
ก็ดีแล้วล่ะ
เด้ หมดบ่มีผัว
ได้ร้อย ร้อยไปร้อย บ่มีผัว ผัวเดียวเมียเดียว
ไปผูก
เอาเอง
จำเรื่องเลยรู้
ผัวยิบเมียแซว
จำยังก็เป็นเงินเป็นคำ
ผัวก็ยิบใส่ตา
ห่วยเฮ้ย
เว้ากันแล้วบ่เฮ้ย
เว้าก็ได้เฮ้ย
จับอีหยังล่ะเป็นเงินเป็นคำ
ต้องเว้าเฮ้ย ใส่ภาษาใบ้
แพงและไอ้น้องเนาะ
มีครัว
เออ
เว้าได้ก็ว่าบ่เป็นเด้
เอา
ให้น้องรวย
เออ น้องว่า
สร้างลุกขึ้นแล้วเอ้ย เป็นบัวแก้วแม่ทิพย์ ผัวยิบแม่แซว
เออ
ผัวจำแจวแม่ยิบใส่ตา
นางอันนี้ก็ตั้งปากแปรว่าเป็นผู้เม้นว่าคลอง
เว้าลาวไหม
บ่
เว้าลาวน่ะ บ่เป็น
นี่มันอยู่ห่างแล้ว
นางเว้าสำเนียงลาวบ่เป็น นางสำเนียงผู้ไทย
ร้อยคนไทยเลย
ได้บัดนี้
เป็นโสดได้
เงินอยู่ซ่าน
แพงกันหลาย
แพงกันเด้อ มีหยังก็บอกกันเด้อ
เว้าให้ว่า
ห่วย อยากฮ้ายก็บ่เว้าแล้วเฮ้ย
สามคืนแรก
อยู่เฮือนอยู่ซาน
สามคืนแรกกันอยู่มันได้
เอื้อยนั่นเป็นห่วงแต่จุ
อะไรจุ
โควิด
จุเด้
กูเลยว่าเห็นลูกนะ
ยินดีด้วย อุ้ย ทานแก้ววะหั่น
บ่ บ่
บ่แม่นบ่ เอา
ทานแก้วนะกว่านี้
เอา บ่แม่นบ่ เออเนาะ นางอยู่พูดเสื้อแดงคือกัน เอาเป็นแล้วเหรอบ่คะ
เอาก็มาถ่ายรูปรวมนะแม่ ให้ถ่าย
มา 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 ฉันสิถ่าย
ถ่ายได้บ่จี้อันนี้ค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมยินดีกับน้องแอนจี้นะจ๊ะ คิวต่อไปเด้ คิวต่อไปเด้ มาได้น้องลอย หรือน้องสุ จองได้เด้อพี่น้องเด้อ จองได้เด้อ นี่เด้อ ยังโสดค่ะ หรือว่าสิเป็นน้องลุ้นบ่คะ น้องลุ้นคือหลบกล้องใช่คะ
เอ้า จนกะง่าย
เออ
ไปยังดึง
ง่ายลงหัน
แต่ว่าเอื้อยผู้หลีกล้องน้อง
ไผสิรอเป็นคิวถัดไป นางสุบ่จักนางแหกกระแบเลยได้ อ่ะ เนี่ย
ช่วยเฮงเบย
อ่ะ เพิ่นว่ารถล่มแล้วล่มกับหยังก็ได้อันนั้น
เจ้าได้ชนะ เจ้าให้ล่มก่อน
ล่มผู้เดียว
บ่ ไปเว้ากับบาปเอื้อยข่อยเลยนะ โอ้ย
อันนี้เอามาหน่อยแม่
ไปก่อนมาหน่อยแม่
อันน้ำรองคอมาหน่อยแม่ เอามาเบิกมานายหน่อยแม่ ห้วย ขี่รถแดดๆ ขึ้นมาเนาะ เฮ้ย
เอื้อยแล้วก็ฮ้อนแต่ว่า
ไปทางผู้แน่มัน
บ่ และเจ้างามสุดตอนนี้ ซุมเจ้านั่น
คือว่า
สิมาปิ้นให้นางตาเป็นบ้าบ่
เอาแล้วก็โสดเลยนั่น
โอ้ย บ่โสดบ่ซิ่งนะอันนี้นะ
เอ้า เห็นคือเพิ่นซิ่ง อยากให้กูได้เว้าเด้อ
กูนะ
ไปเล่าสู่หมู่ฟัง
กูนะเฮาก็เสียสดเทื่อเดียวนะคะ บ่ซิ่งเลย แม่น
ก็แม่น
สบายดีคุณแม่ <laughs> ยังบ่ทันตื่น
เอาอีกเลยหน่อย
ลูกสาวใหญ่เจ้าบ่ทันตื่น
บ่ บ่นี่อันนกอยู่ไสวะ
อยู่เฮือน
ขาวห่าง
เอาขายหัวก่อน ขายสมองก่อนน้องรุ่น พี่น้องนะคะ ผูกแขน ผูกแขน 50,000 นะคะ ห่อใส่ถุงแล้วค่ะ เอา อย่าวับ <laughs> นางลอย โพดโพเลยได้ลอย เสียเมื่อกินห้องการมาคะ เอามาซุ่มกันวะเฮ้ย
กินเที่ยง
เรื่องเบียร์ยังหวานคือเมื่อคืนอยู่บ่
พี่น้อง คันผู้ใดเป็นคู่นางลอยนี่บ่รูปนะคะ ไปงานเนี่ยนางได้เมื่อลูกสู่ลูกสู่ผัวกินนะคะ
อยากได้อยากมี
ค่ะ เราอยากได้อยากมีแต่เด้อ นี่จองเราเด้อ ไปจองเข้ามาเลยเด้อ
ความดุก็อยู่นี่
มีโปรบ่ มีโปรบ่ คันจองตอนนี้
แถมหยังล่ะ สิแถมหยังลอย บ่ สิแถมหยัง มีโปรอยู่บ่ช่วงนี้ ว่า
จอกเบิดแล้ว
เอ้า มีร้อยจักคนเดี๋ยวนี้
แถมอันรุ่นแถมอันข้าว
แถมรุ่นกับข้าวหรือสุ
บ่ได้ฮอดพันอยู่ ตั้งมาใส่เดือนเลย
นั่นบ่ น้องบรรยากาศก็แบบเงียบๆ บ่ได้เอิกกระเริกอิหยังจ้า แขกคนก็มีส่ำนี้แหละค่ะ มีเต็นท์อันเดียว เพราะว่าบ่ได้มีเสียงเพลงเสียงลำอิหยัง มีแต่นั่งกินจิบจิบ
มักเต้นกีตาร์ย้อยค่ะ
เอาสบายดีนะกว่า น้องสาวล่ะ ฮะ
งามมันก็นกนะกว่า
โอ้ย เขาเจ้าว่าซ่องอันสีวันดีเนี่ยมีแต่ผู้มือใหม่แข่งค่ะ บ่เป็นเวียกเป็นงาน บ่
เอ้า ก็เป็นนำเจ้าของช่องแล้วได้
เนาะ ขอโทษเยอะๆ ขอโทษขออภัยเยอะๆ แบบเรียบง่ายพี่น้อง ไปจัดเอิกกระเลิกก็บ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาฮุบ ก็มีโออิชิอยู่จ้า เอ้ย แม่นน้ำเก๊กฮวยอยู่ น้ำเก๊กฮวยอยู่นิดหน่อยนะจ๊ะ แขกคนก็บ่หลายดอก มื้อนี้เป็นงานของน้องสาว แอนจี้ อย่าลืมเด้อนางสุ คันสิเอาก็ฟ้าวเอา เดือน 5 เดือน 6 นี่นางลอย
นางลุ้น
นางลุ้น โอ้ย นางลุ้นน่ะ นางนั่นอยู่แล้ว ข่อยบ่ได้ห่วงนางลุ้นน่ะ เจ้าน่ะ
พวกเขา
ถ้าได้เลย เฮ้ย มัน 30 เลยเหรอบ่
โอ้ย
24 25 มื้อที่เหลือคือว่าอะไร เจ้าเบิ่งแน่ เจ้าเบิ่งสายตาเจ้าแน่ แว่นน่ะใส่สองซ้อนสามซ้อนแล้ว อย่ามาเว้า
เราใส่กันแสง
โอ้ย กันแสงน่ะ ข่อยมาลองใส่เบิ่งน่ะ วินหัว กันโพดกันโพ
กระบาบ
พวกนี้ก็ใส่เบิดนั่นแหละ แต่ว่าเขา
บ่นะ มื้อนี้เนี่ย มื้อนี้ไอ้เจ๊ลอยเด้อเป็นนางเอกของช่อง เพราะว่าโฟกัสที่นางหลาย จะเอาลงหน้าปกพร้อมได้นางลอยนี่ เปิดออกในแมส
ลาบแล้วบ่
ฮะ
ตั้งแต่สองลาบแล้วบ่
ค่ะ ขี้ลักมักได้กับแม่นนาง
แสนบ่
ขี้ลักมักได้กับแม่นนาง อิหยังเหลือในโต๊ะนี่นางก็ใส่ถุงโลดได้
เป็นห่วงลูก
เมื่อฝากไผบุ ฝากแม่บอกให้จะได้
เย้
อิหยังล่ะ
คุณน่าโฟกัสแบบโต๊ะ
ใช่ มีผู้อยู่บ่เฮ้ย ทางนั้น
ยูทูบเบอร์กันที่มานี้
เฮ้ย ถ่ายเอาผู้ซะกัน เอาได้ ยกมือนะ เอาจักดอกละยกมือนะ ไปแล้วบ่คะ อำลาพาจากบ่บัดนี้
ไปก่อน
จะไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้อง อำลาพาจากแน่นางลอย นางสุ ฝากในเด้อ คิวต่อไปนางสุนางลอย
เอ้า สุจะสิไปบ่
ไปแล้วพี่น้อง สิไปเฮ็ดเวียกต่อ
เอาอยู่ค่ะพี่ไป
ประธานเฮาก็มาพี่น้อง ประธานใหญ่ของเรากำลังมา นางหัวหน้าดุษบกศรีหานนท์
รถสีแดง
เพราะว่าน้องแองจี้ก็เป็นลูกน้องเป็นพนักงานของเพิ่นนะพี่น้อง แต่ว่าหัวหน้านี่เพิ่งมาค่ะ เพิ่งตื่นมาขึ้นละใด ป๊าด มีบอดี้การ์ดพร้อมบ่ พบโดยทีมงานเจ้ล้านหวานใจแล้วก็เจ้บันเลิง บันเทิงศิลป์พี่น้อง
จัดโต๊ะเลยได้
เจ้ล้านไปเปิดประตูให้หัวหน้าบ่ขึ้นนะได้ อ๋อ แต่แม่นมาสวย
ซี่
ซี่ อ๋อ แล้วก็น้องซานด้วย ลูกของแม่ยามบันเลิง
กับบาปมาแล้วเขาไปเบิ่งคลิป
ก็รู้ ข่อยสิว่าอะไรซะ เออ เชิญเด้อ ผูกแขนซะก่อน <laughs> สิมากินก็ไปผูกแขนซะกันเด้อ ผูกแขนซะกันเด้อ จังกินเด้อ <laughs> สบายดี
คือมาค่ำแต่นะคะ
ค่ำบ้านพ่อจะดิ
เว้าบ่ม่วน
เจ้าแล้วเว้าบ่ม่วน
เว้ามันม่วนๆแหน่ เว้าออกสื่อก็เว้ามันม่วนแหน่
เออ ออกสื่อบ่ฮะ
ห่วย
โอ้ ขอบ่ฮู้เมือ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษ
โดย ขอโทษหลายๆ หัวหน้าซี
เพิ่นเพิ่งมาพี่น้อง
เออ
สบายดีคุณแม่ คุณแม่บรรเริงนะคะ
ก็ซ้ำเจ้าแล้ว
และก็ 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 สบายดีเจลานค่ะ เฮากะมานะคะ
เฮากะมา
เฮากะหดผักแล้วบ่ฮือแนวใด
ไปนั่งใกล้กัน
เหรอ เป็นอะไร มีออเดอร์เข้าอยู่บ่คะ
ออเดอร์เข้าอยู่ 3 โล
ค่ะ ก็พอได้กินได้ย่ำ
พอได้กินได้ย่ำ
ของลูกอ้วนเด้
เจ้านั่นมาทางนี้
โอ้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 
มันเป็นโต๊ะ
ขยะนะ ให้เรามาย่อพี่ เราบ่อยากเสนอขยะ
เขาเจ้าสิย่อเขาทั้งที่
เออ ก็เบิ่งดีกว่า เฮ็ดบ้าก็ดี
ย่อข้าวย่อน้ำ
แต่ย่อให้เจะกินผู้เดียว
น่ากำลังมา เออ ไปโฮมกันเด้อ ผู้มาทำหลังน่ะ
นี่ก็สิบ่อยากกินบ่ บ่ขอบ่กล้วยขนมขนม
เอ้ย ว่าแนวใดอัน บ่ได้มีเวลาถอนโนดถอนเข่าบ่ คือแนวใด โพดโพ ก็คือผู้ชายลีลอ
ตลกครับ
<laughs> ออเดอร์ข้าว 3 โลหนึ่งบ่ได้มีเวลาอันโกนหนวดโกนเข่าได้
โควิดก็จะปลูกมันก็เฮ้ย
จ่าย 3 โล
เอ้า โควิดก็เป็นราคาอยู่เลยเฮ้ย
30 โล มื้อละ 30 โล
เอามา เขาเจ้าว่าเอามาคั่นส้มผักก็คือสิแซ่บ
มันบ่ล่ะหรือมะม่วงหยัง
ฮะ สิบ่เบิดแล้วบ่สาของลุงอ้วน
เบิดแล้วของเรา
ค่ะพี่น้อง โควิดกับพอได้ขายอยู่นะคะ ตะกี้กะนางกะคอยอยู่ว่าจะบ่ได้ขายผัก
เว้าดังบ่ได้ บ่แม่นแก้วตัวเองนะนี่
นางว่า
เป็นน้องจะมาดัง
แขกคนกับผู้เมือผู้มาพี่น้อง เพราะว่าโฮมกันหลายก็บ่ได้ เพราะว่าจัดงานกันเงียบๆนะคะ พนักงานของเจโดยกับผู้หนึ่งเมือผู้หนึ่งมา มาพร้อมกันก็บ่ได้ คนมันสิหลายโพด คือใด น้องแองจี้กำลังไปเอากับข้าวมาสู่หัวหน้ากินนะ จ้า นางคะ พระจะมาสวยกะกินข้าว เอาข้าวลงก่อนบ่ฮือแนวใด
มันก็อิ่มแต่ว่าก็บ่กินแต่อาหาร
วะ หัวหน้ากำลังจะผูกแขนให้น้องสาวนะจ๊ะ เพิ่นมาหลังสุด ให้ก็เฮ็ดเอาได้ให้ไปเลยเนาะ <laughs> เอาหยังมายั่วล่ะบัดนี้ อ้าว อ่ะ โจมนะแม่ โจมนะแม่ ย่อนะแม่ ย่อนะแม่
หาม หาม
หาม จ้า
เอ้ย ให้เป็นสามนะ
อันยังไหนเจ้าสิมาโจมข่อยเฮ็ดหยัง อันนี้เจ้าบ่าว อันนี้เจ้าสาวพี่น้อง จะแบบเรียบง่ายพี่น้อง จะแบบเรียบง่ายง่ายๆ อ่ะ คิวหัวหน้าค่ะ หัวหน้า
หัวหน้าผูกแล้วก็พอได้นี่
เออ มาโจม โจมนำกันก็คือได้ผูกนำกันนั่นแหละเอ้ย
บ่ได้ใส่เด้อ เด้อนางเด้อ
เออ ใส่มือก็ได้แหละ เออ
จะเป็นพวกแก้วเมียถีบ พวกยิบเมียแซวได้
ได้
ถ่ายซื่อๆ เด้อ ห้ามลงเฟซเด้อ
บ่ได้ลงเฟซ ลงยูทูบ
ช่วย ช่วยกัน
ช่วยกัน
แย่งกันหักแพงกัน
เฟซบ่ลงจ้า บ่มีผู้เบิ่ง
ถ่ายไปซื่อๆ จะพาลง
ต่อไปก็ดีเอาเด้อนาง
บ้านห้ามเด็ดขาด
เพราะบ้านน่ะบ่ให้ลง เพราะว่า
บ่เด้
คนบ้านเฮาบ่ได้เบิ่งดอก เพราะบ้านคือสิบ่ฮู้จักช่องของผู้ข้าดอก
เอาโห จุ่มอยู่เฮือน ไปเฮือนต่างบ้านจุ่มอยู่
ก็สิได้เป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ได้แต่งดองกันเรียบร้อยหัก
แพงก็ได้ ก็แค่ไม่ผิด
ตั้งใจหาเงินหาคำสร้างครอบครัวได้ ครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองไปได้
คนตำแจ่วมีอยู่ใส่ตา
ยังอยู่บ่นี่ ยังอยู่บ่ เป้ามันจะผูกให้อยู่บ่นี่
ให้เขาเป่าได้
เออ นี่ดิ นางเอ้ย นี่ยังบ่ทันได้จบนี่
ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลาย
ไอ้เรื่องในแดดนะ
เอ้ย
ช่วยมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้เนาะ
มาทางนี้
แดด เออ
เออนะ
จับโต๊ะให้
แล้ว บ่ได้แม่นเด็กน้อยแล้วได้บัดนี้ฮะ มีลูกมีเมียแล้วได้บัดนี้ เออ มีเมียแล้วได้บัดนี้ฮะ ต่อไป
ก็เก่าแล้วบัดนี้ฮะ
เปลี่ยนแล้วเฮ้ย
เปลี่ยนในเด้อ แปลงในห้องน้ำนะพ่อ <laughs> โอเค บาย จบกัน กำลังเวยค่ะ เป็นอะไรคะ ภัตตาหารหวานข้าว ที่ร้านคือบ่เวย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เพิ่นมากระเหินแล้ว
เพิ่นกินแต่ข้าวโจรจ้า เพิ่นบ่กินข้าว เพิ่นกินแต่ข้าวโจร เพิ่นอิ่มแล้ว ช่วงนี้ก็อันช่วงกักโต อันทำแต่ฮั้วแต่สวน แล้วบ่ได้มีเวลาอันถางป่าหญ้าคาในอัน
หญ้าปากมอง
บ่ได้มีเวลาถางป่าหญ้าคานะคะ บ่กินหลายก็ได้เด้อ กินน้ำหลายๆ มันฮ้อน
ป่าหญ้าค้างบ่ อยู่นะค้างบ่
ป่าหญ้าค้าง
กินสำเงินผูกแขน
เท่าไดผูกเท่าไดเฮ้ย
เอาเบิ่งจักหน่อย
เออ ยังบ่ทันได้ผูก กินก่อนบ่
ว้าย
ยังมืดบ่วะ เป็นจั่งใดคุณแม่ แซ่บอยู่บ่คะ
แซ่บอยู่ ถ้าก็ไม่ดีดปาก
อันนี้สีอันนั้นเด้อ อันนี้น่ะแม่ย่าเลิงจ้า น้องลุงอ้วนค่ะ อันนี้น้องสาวคือน้องชาย ไปถามมาว่า เอา ไปถ่ายคลิปลุงอ้วนหลายๆ เด้อว่า อันนี้ก็น้องของเพิ่นนะคะ น้องแท้ๆ น้องคิงๆ เลย น้องลุงอ้วน เพิ่นมาทีหลัง เพิ่นใส่ชุดฟินาเล่มา เพราะว่าเพิ่นมาทีหลัง เพิ่นเป็นนางแบบแบบโตเต็ง <laughs> โตถึกเต็ง <laughs> อ่ะพี่นะ สิเป็นนางเอกอยู่บ่
อ่ะ อีหยังเดี๋ยวนี้
จบคลิปเลยนะคะ
อีหยังคลิปอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้
คลิปหมากูนะ
นี่
กำลังกินข้าวอยู่ ให้เว้าอีหยัง
ฝากแน่เด้อ
ฝากอันซ่องอันซีวันดีเด้อ
อิ่มแล้วบ่คะ ที่ฝากนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ
ฝากฟังนะเด้อ
ทุกอย่าง
ฝาก
เอาซ่องฟังไปพังแน่
โอ้ บ่ม่วน
ทุกอย่างปากมองนี่โหยองแถมทองปรุง
มันจะขี้โพบ่
ก็กินลาย
ค่ะ กินยังล่ะ
กินกับปุ้น
กินข้าวปุ้น ที่กินหลายหั่น
กินจนอิ่มทำไปได้อิ่มแล้ว
แขกคนกับเมือเมิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เหลือแต่ซุมอันนางงามฮาตมานี่แหละค่ะ
นางงามในป่า
ให้เพิ่นเวยไปซะก่อนนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ
กำลังกินนี่
ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชม กำลังใจให้นางด้วยนะคะ
สบายดี
เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง ย้านโควิดได้ยิน <laughs> สบายดี
อร่อยมาก